เดินไปแชะไปแล้วกันนะคะ
เดินไปแชะไป เดินไปแชะไป
ไลฟ์ไม่ทันขอโทษด้วยตอนรำโดนธูปจี้อีก
เออ นี่ไง เดี๋ยวแม่
สะดุ้งเลย
สะดุ้ง
เมื่อกี้ตื่นเต้นมาก เอาเป็นว่าบอกความรู้สึกตอนที่ไลฟ์เอ้ยตอนที่รำแล้วกัน ตื่นเต้นตัวเปียกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย เพราะว่าคนเต็มเลยค่ะ ตื่นเต้นกว่าทุกๆครั้งที่รำเลยนะเนี่ย นี่ ที่นี่ที่นี่คือคำชะโนดนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็มากันได้นะคะ
ต่อหน้าปู่ศรีสุทโธนาค
มีคนถ่ายรูปเต็มเลย
นะคะ
เมื่อกี้ไปเดี๋ยวจะเล่าที่มาของการรำให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใส่รองเท้าไหมคะรองเท้าอยู่ไหนเอ่ย
ดูสิคนเต็มเลย ไหนคะ
โทษนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนนะคะ รองเท้าหนูอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวนะรองเท้าต้องอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรอ
รองเท้าน้องอยู่นู้นโทษนะคะ
ที่นี่ก็จะมีรองเท้าเต็ม
โทษนะคะ เดี๋ยวน้องเอารองเท้านิดนึงก่อน
อ๋อโทษนะคะ กำลังไลฟ์อยู่
แถวนี้นี่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ
ใส่รองเท้าแตะ จ๋า
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวน้องไปก่อนนะคะ โทษนะคะเช็คเหงื่อหน่อยลูกเช็คเหงื่อหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป เล่าบนรถตู้แล้วกัน
เออไปแล้ว โทษนะคะ โทษนะคะ เข้าเข้าโรงเรียนไหมคะ
อ่ามาถึงรถตู้แล้ว ใช่ค่ะรำแล้วขอโทษทีที่ไม่ได้ ดูตอนรำนะคะ ก็
ไลฟ์ไม่สำเร็จ
<laughs> นานๆทีจะไลฟ์ก็แบบเป็นไลฟ์มือสมัครเล่นก็เลยก็เลย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่สำเร็จ
ไม่ได้ดูกันต้องขอโทษด้วยจริงๆ
ขวาขึ้นไป
Hi
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ อันนี้คุณครู
นี่ผอ
คุณครู
อันนี้ผอสำนักงานวัฒนธรรม
ผอผอ
พ่อครูส่งเสร
ทานน้ำหน่อยค่ะ
ิม
ร้อนมาก เอากระดาษไหมคะ
แต่งตัวใช่ค่ะ วันนี้เป็นคำแก้วเลย แล้วก็มาละมารำถวายท่านปู่ศรีสุทโธนาคราชกับเจ้าแม่ศรีปทุมมา เราก็ไปเรียนกันที่โรงเรียน ประจักษ์
ศิลปคาร
ศิลปาคารมาค่ะ แล้วมีน้องๆมาช่วยกันติวเข้มภายในหนึ่งชั่วโมง แล้วก็แต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่อง จน เราก็เดินทางมาถึงคำชะโนดแบบว่า ดิบมาก
ขับรถเร็วมาก
ขับรถเร็วมากใช่จนจะเป็นลม
จนเป็นลม
แล้วก็มาถึงก็ มีบายสี สวยงามมากคนเยอะมาก
พญานาคเจ็ดเสียน
เขามาจากเมืองลาวนะเยอะ
ค่ะเช็ดเช็ดหน้าค่ะ
พี่
ใช่มี
มาจากเมืองลาวก็บอกขอถ่ายรูปด้วยมาจากเมือง
เหรอคะ
เหรอคะนี่
ลาว ประเทศลาว
นี่ให้ดู accessory แบบใกล้ชิดตรึงตรึง
กลับบ้านแล้วเด้อพี่ขึ้นรถแล้วเต้าขึ้นรถแล้ว
ตราตราตรูตรู
จ้าจ้าจ้า
ต้องขอบคุณผอมากเลยค่ะ ขอบคุณครูไก่มาก
จ้าไม่ทำอะไรหรอกมีแต่
accessory
ๆอ้าว
ประสานให้ค่ะ
โอ้แค่นี้ก็ช่วยอย่างมากแล้วค่ะ
ประสานให้ ครูเขาก็ไม่มั่นใจก็อยากให้เรามาด้วย
ไม่แน่ใจว่า มีคนถ่ายไหมแต่ว่า ก็มีคน
มีคน มีช่องถ่าย
อ๋อ อาจจะติดตามได้เป็นภาพ
มีช่อง เขาน่าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็ search เขาว่ามาทำข่าว
ข่าวอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็น่าจะดูได้ในข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดอีสานหน่อย
เนาะ
เว้าบ่ได้
โทษค่ะ
เว้าบ่ได้แล้ว
แต้จะเปลี่ยนตรงนี้ แต้แต้เดี๋ยวให้น้องที่ทำดนตรีอ่ะแบ็คแฮมอ่ะถ่ายรูปเสร็จก็
ค่ะ ได้ค่ะ
ลงไปนิดนึงเหรอ
จะคล้องได้ไหมลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องขอ
เดี๋ยวแป๊บ
สวัสดีค่ะ
เราจะถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ
ไก่
ก็อยู่บนรถก็ได้ครับ
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวแม่หลบให้ค่ะ
ได้ค่ะทำดนตรีสำหรับรำเหรอคะ
แต่ ผมทำขับขานสไนที่รำไปเมื่อกี้
มีสกอร์อะค่ะ
อ๋อ
ครับ
ทั้งหมด
อันนี้คือน้องๆนะคะ ที่ทำดนตรีสำหรับรำสวัสดี
สวัสดีครับ
แบคแฮมแนะนำอ่าคน
ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
นี้นี่ไงที่บทสวดอ่ะ
อ๋อคนนี้บทสวดตอนสุดท้ายนะคะ
ทดสอบพอดี
ใครเป็นแฟนละครชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อแจ็คครับแจ็ค
ค่ะ แจ็คค่ะแจ็ค
เออเธอเซลฟี่กับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมคะ
อ่า
พี่ถ่ายให้ไหมแป๊บเดียวได้ไหม
ให้ให้พี่ปูถ่ายให้ดีกว่าค่ะ
กูถ่ายให้ทำไมมีแต่แสงพี่เต้าสวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
มันมันต้องกลับ
เอาค่ะ
มาเลย
น้องๆ เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ถ่ายแล้วค่ะเพราะว่าจะ
สวย
นะคะ
รีบไปแล้ว
จัง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เขามามาเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากแบ็คเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีเลยโอเค
โอ๊ยโอ๊ยหัวชน
อุ้ยยังมาไม่ถึงเลย
อ้าวแล้ว
แล้วเปิดมาแล้วเปิดกันเปิดกัน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงแล้วเปิด
เธอได้ไงมา
เรา เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ทำไมถึงมารำที่นี่ อ๋อ ก็เพราะว่าเรา ทีมงานละครเรามาขออนุญาตก่อนตอนที่จะเริ่มถ่ายนะคะ <laughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็เลยพอ พอละครทำเสร็จเราก็มามาไหว้ขอบคุณเป็นการ แสดงความกตัญญู
เราก็มาขอโทษถ้าเราทำอะไรผิดพลาด
ใช่ถ้าเราก็เราก็มาขอโทษหากว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป เมื่อกี้ก็ขอโทษท่านเหมือนกันหากรำได้ไม่เต็มที่แต่เราก็เต็มที่ไปแล้ว <laughs> นะคะ
เอาไปแล้วอ่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เสื้อแฉะ
พี่แต้วพี่แต้วจะเปลี่ยนเสื้อเลยไหม
ไม่ไม่ต้องเข้าโรงเรียนเหรอคะ
ได้ค่ะเด็ด
ไม่ต้อง เปลี่ยนตรงนี้
หรือเราจะไปเปลี่ยนที่โรงเรียนเหรอคะ
โรงเรียนก็ได้
สะดวกไหม
อ้อมอ้อมไหมคะถ้าถ้าเปลี่ยนที่โรงเรียนอ้อมไหมคะ
เพราะว่าต้องไปส่ง ไม่ตอนเย็นนั้นมีโปรแกรมกินข้าวที่ไหนนะคะคุณครู
ก็อยู่ในเมืองนี้ค่ะหรือว่าไปเปลี่ยนโรงเรียนโรงเรียนง่ายกว่าเนาะ
คือถ้า ก็เพราะว่ายังไงก็ต้อง
ได้ได้ค่ะ
ไปส่งอาจารย์อยู่แล้วไปส่งไปส่งผออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้เสื้อแต้วอยู่นี่เดี๋ยว
ค่ะ
Love you from Cambodia.
ได้อย่างนั้น รอในรถก่อน
Love you too.
ค่ะค่ะ
Love you.
เออเดี๋ยวกลับไปโรงเรียน
ป้าปูลืมไปว่าต้องไปส่งอาจารย์อ๋อ
<laughs>
พี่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 
โอ้
มา
โหเสื้อเสื้อแตก
ตอนนี้ตัวนึงรู้ยังเออจะเล่า
มีแฟนๆชาว
น่าสงสารเขามาจากประเทศลาวเขามารอดูมารอถ่ายรูปก็บอก
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋อแล้วเขาได้ถ่ายไหมคะ
อ๋อ
เขาได้ถ่ายอยู่ค่ะตอนคุณยายเขาถ่าย
เราต้องขอบคุณให้ครบก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าหน้าผมจากป้าปูนะคะ ก็แต่งหน้าโดยพี่เอทิวากรนะคะ ก็ทำผมโดยพี่โกสราวุธนะคะ แล้วก็ สอนรำนะคะ โดยคุณครูไก่คุณครูไก่จากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนะคะ
อืมอื
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยนะคะ ใครเรียกมา
แก้ว
จ๋า
ได้ล่ะ
เอาหัวหน้าเขาดูหน่อยลูก
ไหนคำแก้ว โอ้
ยูนี่
ย
ยูนี่ของยูนี่
เจ้าคือผู้งามแต่อายมักเจ้า
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณ
แก้ว
ขอบคุณอะไรเอาเอาเอาหัวหน้า
ยืนให้เบิ่งแหน่อายอยากเห็น
เออลองหัว
น่ารักปะล่ะ
งามบอ มาจากเมืองลาวสมัยนั้นนะใส่คนที่ใส่ผ้าถุงที่มีเชิงเชิงมีเชิงนะคะ
อ๋อ เรา
มาจากประเทศลาวทั้งนั้นเลย
ระวังดาบเหล็กไหล
เขาบอกที่ที่ประเทศลาวเขาดังมากเขาดูเขากระเบื้องแต่อันนี้ล่ะค่ะ
อ่า อื
เออก็เลยบอกขอแสดงความขอบใจเด้อ
ม อ๋อ วันนี้คนเยอะมากจริงๆนะคะ
ขอบคุณนะ
วันนี้คนเยอะนะคะ
คนเยอะค่ะเยอะ
เยอะค่ะเยอะ เยอะกว่าวันที่เรามาเที่ยว
ทักทายทุกๆคนหน่อย
เออ
พอ น่ะ จะกินอีกรอบไหมอ่ะส้มตำ
แก้วเปิดกระจกให้แฟนๆเขาถ่ายได้ไหม
เออเออเปิดให้เขาหน่อยนะ
อ่า อ่าได้ได้ได้
เอาลูกอ่ะไม่ไปไหนเราอยู่ในรถแล้ว
อ่า
อ่านี่อ่า
ขอบคุณนะคะ thank you
อ่ะอันนี้กลองไหมจะได้พิมพ์
บางคนก็บอกทำไมน้องไม่ยิ้มเลยไม่เหมือนอ้ำมาซะเอาน้องอาจจะเหนื่อยน้องกิจกรรมเยอะ
เออ
ถ้าเราได้ยินเราก็ตอบไปน้องเหนื่อยมั้งน้อง ไอ้มันอยู่ในพิธีมันยิ้มไม่ได้บางทีเขาก็ว่าไปเนาะ ต่างคนเนาะคนไทยคนเยอะ
โอ้ที่เยอรมันก็ดูด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่ะใส่ยาซะหน่อยลูก
วันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณทุกคนด้วยละกันที่ติดตามละครนาคีนะคะ จากทีมงานละครนาคี
นี่คือแผล
นี่คือแผลทูบจี้
ที่โดนทูบที่เมื่อกี้นี้
โอ้ย
โอเคค่ะหายเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
สะดุ้งเลย
คันข้างหน้าใช่ทีมงานเราไหมนะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ ออสออสเตรเลียก็ดูด้วยอืม around the world เลยนะเนี่ย
เขาเข้าใจว่ามาถ่ายภาคสอง
อ๋อ
ร้อนไหม ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนแต่ว่าตื่นเต้นก็เลยร้อน
มีคนหนึ่งอยู่เห็นอยู่ในเฟซแต่แล้วห้องไห้ว่าสันทำไมทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานทำไมเป็นแบบนี้ร้อง
ใช่ใช่ ใช่ที่ร้องแบบเยอะๆ Hey you พี่กวาง I still remember that feeling that all people ask for take a picture with you Miss you มากพี่กวาง เนี่ยถ้ายูมานะก็จะได้แบบถ่ายรูปแทนไอไง ยิ้ม <laughs>
เปิดโซนนอกก่อน
ใช่
ของก็จะมีตัวเองเป็น
ใช่แล้ว โดนทูบจี้ต้องไปเทวาลัย
จากศิลปก่อนตักเรื่อง ก่อนสิถึง
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเราเพิ่งไปรำที่คำชะโนดมานะคะ รำหน้าศาลแล้วเราก็กำลังจะเดินทาง
อืม
กลับ แล้ว แต่ว่า ไปไหนยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่า
อ๋อไปวัด วัดไหนก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาอีลีแล้วแม่ถามเขาแล้วเขาว่าเอาเลข
สำนักอะไรอะสำนักสงฆ์อะไรตรงที่หลวงพ่อดังๆอ่ะ
ฮะ อยู่อิตาลีเหรอ โอ้ย เที่ยวเที่ยวตลอดเลยนะพี่กวาง อย่าไปอนามัยเอาเจโอเค
พูดถึงมาแค่นี้ก็หมดนะ
สวัสดีค่ะ from Thailand นะคะ สวัสดี Cambodia Hi Cambodia fans
ก็เข้าใจเนาะ
เสียดายมากเลยไม่ได้ไม่ได้ดูตอน
ตอนรำเนาะ
ใช่ คือตอน ไลฟ์ไม่เคยไม่ค่อยกี่ครั้งนะคะ แล้วพอไลฟ์ก็เลยแบบว่าให้คุณแม่ไลฟ์ให้ แล้วพอกด แม่ก็แบบคนก็เยอะเนาะก็ กดเลยแบบ
ชนไปชนมา
ใช่เลยอาจจะแบบ ไปกดปิดกดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะแบบ อ่ะ ไม่ได้ดูไปก็ คนที่นี่ก็ exclusive ไปได้ดูไปอดไลฟ์ไป sorry พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ โอ้ย มีสายตรงมานะคะก็เลยรับโทรศัพท์
มาดื่มน้ำหน่อยค่ะ
อืมอืม ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามละคร อืม ฮัลโหล อยากดูตอนรำอยากให้ดูเหมือนกันแต่ว่าไลฟ์ไม่เป็นตอนนั้นน่ะ
ดูวิดีโอไหม
เดี๋ยว รอดูในข่าวหรืออะไรอย่างงี้แล้วกันนะคะแบบ อาจจะมีชแวบชแวบมาบ้าง
เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ
อ๋อคุณทัช ศิวากรบอกว่ากำลังดูลมซ่อนรัก พร้อมไลฟ์สดโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ คง มีถ่ายวิดีโอไว้ไหมไม่ได้ถ่ายอะมา
search ถ่ายไว้ค่ะ
ไม่มีใครถ่ายไว้ในเก็บไว้ในมือถือ
มีเซิร์ชถ่ายไว้
อ๋อ search ถ่ายไว้น่าจะได้ดูในข่าว โอเคกลับมาแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับ หัวใจและไลฟ์ที่ส่งมา <laughs> ไม่เอาอะคนเต็มรถตู้เลยเขิน หน้าผมชุดลงตัวมากครับขอบคุณค่ะคนดีไซน์อยู่ตรงนี้เลย ข้างหน้านู่นเลยค่ะป้าปู ป้าปูของเรา ขอบคุณมากนะคะ โอ้ เอาล่ะเราว่า วันนี้คำแก้วมาอุดรค่ะมาคำชะโนด แล้วก็มารำ น่าจะเป็นพรุ่งนี้มั้งคะเรื่องเล่าเช้านี้หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสมทบกับวันนี้มีพี่ออฟพี่แดงแล้วก็ แก๊งเพื่อนพี่แดงมากันเยอะแยะเลยนะคะ แก๊งสาวสวยทั้งนั้นเดี๋ยวถ้าเรา เจอพี่ออฟแล้วนะคะก็ลองถามดูนะคะว่าจะยังไง
ถ้าโปรเจกต์ขนาดนี้มันอาจจะทำภาคสองก็ได้นะ ทำภาคสองแล้วก็เลื่อนเวลาไปให้ให้
เขาเขามี เขามีความหวังภาคสองว่าจะได้คล้องคู่กัน
เออใช่ ใช่ <laughs> คนอินคนทำไมอินกันหนักมากขนาดนั้นเขาบอกอู้ช่างกล้านะคนทำช่างกล้าทำไม่ให้นาคีกับพระเอกเออได้
<laughs>
ได้อยู่ด้วยกัน
ได้อยู่ด้วยกันไง เออ ถ้ามีภาคสองคนต้องรอดูแน่เลย
ฮัลโหลพี่ต้น
<laughs> อีกเยอะเลยเพียบเลยนะ
จงรูปจงรูปอันให้น้องเมืองไอ้ที่คู่กับน้องแต้วนะเขาบอกคำแก้วกับคำพองมาจาก
น่ารักจัง
เราเป็นคำพองพองนำ
พ้องใหญ่หลาย
พูดตัวใหญ่เลย
ตั้งชื่อน่ารักมากเลย
ชื่อคำพอง ถ้าเป็นจริงก็มีนะคะที่ชื่อนี้นะชื่อ
เมาไปแล้วตั้งแต่ตอน
ได้ยินแต่คำปอง
คำพอง
เดี๋ยวคนขับรถได้ยิน
นะคำปอง
คนขับรถขับเร็ว
น่ารัก
อีคำพอง
มากเมารถไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ขาขาขากลับโอเคแล้ว อะไรครับ พี่ก้น น้องต้นก็มา
เข้าใจครับ
เอาเหรอเลยข้ามไปภาคสามเลยเหรอคะ รอภาคสองก่อนไหมคะ
เนี่ย
สันติสันเป็นที่ตำรวจนำไหมคะ
ต้องให้เนี่ยอธิษฐานเยอะ
อยากเบิ่งเจ้าแม่พิโรธ
ว่ากี่ซุปไปแล้ว
ยัง
ว่าย ยังไงล่ะเนี่ย สัญญาณไม่ดี
มีคนหนึ่งอ่ะมาจากลาว
ขอโทษนะคะที่ทำให้สัญญาณไม่ดีพอดีว่าอยู่บนรถ
ค่ะ มีมีหลายคนนะคะ
คนคนมาจากลาวเยอะค่ะ
ตู้
ค่ะแล้วเขาก็แบบ
ไม่เอาไม่เอาพี่ต้นไม่เอา
แต่งตัวแบบมีเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปบอกพี่เฟรชให้นะคะ พี่เฟรชเล่นดีมากๆใครแต่งตัวให้เนี่ยคนนี้เลย
รถรถตำรวจยังได้ลบรถอ่อยอะ
คนนี้
ตอนตอนคนไหนก็ซวยมา
ไหนอีกอะ
อันล่าสุด อ๋อนี่แค่นั้นละอันนี้ข้างหลังนะ
อะไร
คนนี้แหละคือคนที่ไลฟ์ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวเหอะ
อุตส่าห์ฝากฝังไว้อย่างดี กดตรงนี้นะ ไลฟ์นะโอเคโอเคโอเค
ไม่มีมีมีสายเข้ามาด่วน
ลำเสร็จเดินมาเป็นไงแม่ไลฟ์ได้ไหม แม่ว่าไม่ได้
ก็มีสายเข้ามาแล้วต้องรับสายด่วนอ่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปไหว้พระต่อนะคะ ไปวัด แต่ว่าวัดไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เจ็บไหมลูกเครื่องประดับ
พี่เจี๊ยบสวัสดีแม่
ไหนพี่เจี๊ยบ จ้าสวัสดีจ้า
พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะนะนิก
จ้า แสดงว่างานไม่ยุ่ง
<laughs> มันเรื่องจริงนี่คะนุ่มคะ คุณนิดเนี่ย
มาว่าแม่นิด
ไว้ใจไม่ได้เรื่องเทคโนโลยี
เอ้าเราก็ต้อง low tech บ้างเป็นธรรมดา
อะไรนะ
เราก็ต้อง low tech บ้างเป็นธรรมดา
อ๋อ เนี่ยแม่ของเจ้าแม่อีกทีนึงไหว้ซะ
อืม
เสียงอะไรเอ่ย ฮะ หินกระเด็นโดนเหรอคะ
เอ้ยมีข้าวปุ้น
เออ
คำขวด
คำขวดมาเยี่ยมคำแก้วเหรอ
คำขวดเข้ามาไลฟ์ด้วย เข้ามาดูไลฟ์ด้วย อยากให้แต้วสอนแต่งหน้าลุก ลุกแต้ว โอ้ ลุกแต้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะสอนนะคะ tutorial ในการแต่งหน้าแบบแต้ว
คำแก้วก่อนสิไปบอกเลข
จ๋า
<laughs> จังหวัดแน่
ว้าย
บอกเลขอายจังหวัดแน่
พูดอะไร ไอ้ไอ้ไอ้
เขาเขาลงเล่นละเออ
ชาวบ้านอ๋อ
<laughs> เดี๋ยว
เขาเอารูปทศพลนั่งคุกเข่าแล้วก็มีแต้วยืนอยู่
เหรอ
คำแก้วยืนอยู่แล้วเขาก็
เป็นที่สนุกสนาน
เขียนลงไป
<laughs>
ก่อนสิไปบอกเลขอายจังหวัดแน่
ทศพลขอหวยละ
สนุกได้ทุกแบบ
อ๋อ
เวลาหวยออกเขาชอบเอาไปลง
ใช่ใช่
เห็นไหมน้องเต้าเห็นไหม
ค่ะ
แต้วอะไรของพี่แต้วอะไรอ่ะพี่แต้วพิมพ์